สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพุธที่ สาม พฤศจิกายนเนาะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องเดิม นั่นก็คือเรื่องของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในกรณีที่เขาเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมในกรณีที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งครูได้ให้หลักการหาง่ายๆสองข้อนะคะ ในข้อที่หนึ่งก็คือด้านลบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า เอ้ย คุ้นๆ แน่นอนค่ะ เราเพิ่งเรียนกันมาเมื่อวานนั่นเอง ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปนะคะในข้อที่สอง นำไปหารตามจำนวนมุมนำอะไรไปหารล่ะ ก็นำผลลัพธ์ที่เราได้มาจากข้อที่หนึ่งไปหารตามจำนวนมุมนั่นเอง พูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะอยู่ในหน้าที่ สิบห้า ข้อสี่ใหญ่นั่นเอง ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เราอ่านคำสั่งสักนิด ในคำสั่งเนี่ยเขาบอกให้เราทำการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าและหาขนาดของมุมภายในแต่ละมุม เขาก็ให้ตารางเรามา ในช่องที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า ช่องสองเนี่ยก็เป็นผลรวมของขนาดของมุมภายใน ช่องที่สามก็เป็นขนาดของมุมภายในแต่ละมุม เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งของเรานั้นเขาให้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามา ต่อไปเขาให้เราทำการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่รู้แล้วแหละว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งก็จบไปเนาะ ต่อไปในขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะนำหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปหารตามจำนวนมุมนะคะ ก็ทำเลยทดเลยในหนังสือก็ได้หรือว่าในกระดาษทดก็ได้นะคะ แต่ขอให้ทดด้วยดินสอเนาะก็นำผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปหารตามจำนวนมุม มาจากไหนก็นี่ไง หนึ่งมุม สองมุม แล้วก็สามมุม มีสามมุมก็หารสามค่ะ เราจะหารแบบตัดทอน เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ครูทำการท่องแม่สุขุมแม่สามเลย สาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปด สามหารศูนย์ได้ศูนย์ขนาดของมุมภายในแต่ละมุมก็จะได้อยู่ที่ หกสิบองศา นั่นหมายความว่ามุมนี้ หกสิบ มุมนี้ หกสิบ และมุมนี้อีก หกสิบ นำทั้งสามมุมมารวมกันจะได้ผลลัพธ์อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาซึ่งมันก็ไปตรงกับ ผลรวมของมุมภายในเนาะถ้าเราได้ตรงก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องนะคะแต่ถ้าเราได้มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่าเรากำลังทำผิดอยู่นั่นเองนะคะ ขั้นตอนการทำง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันในข้อที่สองบ้างค่ะ ในข้อที่สองของเรานะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูก็นำหลักการมาใช้นั่นก็คือทำข้อแรกก่อน คือการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในนะคะโดยเรารู้อยู่แล้วว่าการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในนั้นจะต้องมีสูตรเนาะนั่นก็คือด้าน ลบสองแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ไปนับด้านค่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่มีอยู่สี่ลบไปสองก็เหลือสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบคูณเลขออกมาก็จะได้อยู่ที่สามร้อยหกสิบองศานักเรียนอย่าลืมใส่สัญลักษณ์องศาลงไปนะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาเราก็นำไปใส่ ในช่องเนาะหรือในตารางนั่นเอง จากนั้นเราจะไปทำกันในขั้นตอนที่สองนั่นก็คือนำผลลัพธ์ ที่ได้ก็คือสามร้อยหกสิบไปหารตามจำนวนมุมเราก็ไปดูซิว่าเขามีกี่มุม มีหนึ่งมุมสองมุมสามมุมแล้วก็มีสี่มุม ก็หารด้วยสี่เราจะหารแบบตัดทอนค่ะก็ท่องแม่สุคูณแม่สี่เลยนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สามสิบหก สี่หารศูนย์ได้ศูนย์แสดงว่าขนาดของมุมภายในแต่ละมุมนั้นจะมีค่าเท่ากับเก้าสิบองศา นั่นหมายความว่ามุมนี้ต้องเก้าสิบ มุมนี้ก็เก้าสิบ มุมนี้เก้าสิบ มุมนี้ก็เก้าสิบจับมุมทั้งสี่มารวมกันนะคะก็จะมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานั่นเองใครได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ผิดนะคะแสดงว่าเรากำลังหาผิดนั่นเองเราสามารถรีเช็คตัวเองได้เลยนะคะนักเรียน ต่อไปเราไปดูรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าบ้างอันดับแรกนะคะครูก็ทำการหาผลรวมของ มุมภายในก่อนก็ใช้สูตรด้านลบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบก็เขียนเลยด้าน ลบสอง สูตรเขียนบ่อยๆนะคะจะทำให้เราจำได้เนาะ เอามาใช้ก็ใช้ให้มันถูกต้องนะคะ ด้านมีกี่ด้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าด้านลบไปสองก็จะเหลือสาม คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณออกมาแล้วนะคะได้อยู่ที่ห้าร้อย สี่สิบ องศา อีกหนึ่งครั้งนะคะ อย่าลืม อย่าลืมใส่สัญลักษณ์องศาลงไป ได้คำตอบแล้วก็เอาไปเติมในตารางเนาะ จากนั้นนะคะเราจะทำการหาขนาดของมุมภายในแต่ละมุมโดยนำผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นั่นก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ ไปหารด้วยจำนวนมุมก็จะมี หนึ่ง มุม สอง มุม สาม มุม สี่ มุม ห้า มุม ห้าเหลี่ยมก็มี ห้า มุม ก็หาร ห้า ค่ะ ก็หารแบบตัดทอนนะคะ ท่องแม่สุคูณแม่ห้าได้เลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หาร สี่ ได้ ศูนย์ ครั้งนะคะ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เนาะ จาก สี่ เฉยๆ เลื่อนไปเป็น สี่สิบ ห้า อะไรได้ สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปด หนึ่ง มุมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด นั่นหมายความว่ามุมนี้ก็ หนึ่งร้อยแปด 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 ทุกมุมได้ หนึ่งร้อยแปด นะคะ จับมารวมกันทั้ง ห้า มุมจะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ เช็คตัวเองง่ายๆค่ะ ถ้าได้มากกว่านี้ผิด ได้น้อยกว่านี้ก็ผิด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ จากตัวอย่างทั้ง สาม ข้อนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลรวมของ อ่า มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ ครูได้ให้หลักการง่ายๆ สอง ข้อ นักเรียนลองนำไปใช้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างกันในข้อ ห้า ใหญ่กันบ้างค่ะ ไปดูเลยค่ะ ในข้อ ห้า ใหญ่ของเราเนาะ อันดับแรกเราก็จะทำการอ่านคำสั่งก่อน คำสั่งบอกว่าหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ซึ่งเป็นขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า ในคำสั่งนี้นักเรียนจะเห็นว่าเขามีการเอ่ยถึงตัวไม่ทราบค่าอีกแล้ว ซึ่งเมื่อวานนะคะครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ A ถึง Z กไก่ถึงฮนกฮูกตัวใดตัวหนึ่ง เมื่อมันมาอยู่ในนี้มันก็จะกลายเป็นตัวไม่ทราบค่านะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะเราจะต้องดูโจทย์หรือว่าดูรูปของเราก่อนนั่นเอง อ่า เราก็ไปดูค่ะ ในโจทย์หรือว่าในรูปที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นรูป หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะทราบก็คืออยากทราบ x ซึ่งตอนนี้ x ของเราก็เป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเอง ทีนี้การที่เราจะทำการหา x ได้ อันดับที่หนึ่ง อันดับแรกเลย เราจะต้องทำการหาผลรวมของมุมภายในให้ได้ก่อนเนาะ เราก็ไปหาเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง หาผลรวมของขนาดของมุมภายใน มีสูตรว่าด้าน ลบสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบด้านมีกี่ด้านนะคะลองนับซ้ำอีกหนึ่งครั้ง กันพลาดเนาะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดลบไปซะสองก็หก คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นักเรียนก็ไปคูณเลขในกระดาษทดซึ่งตอนนี้ครูคูณมาแล้วนะคะได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบอย่าลืมใส่องศามาด้วยนะคะเพราะเราเรียนเกี่ยวกับองศาเนาะ พอเราทำการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในได้แล้ว ขั้นตอนที่สองนะคะขั้นตอนที่สอง เราจะทำการหามุมหนึ่งมุมให้ได้เสียก่อนมุมหนึ่งมุมก็คือมุมนี้มุมเดียวเนาะเพื่อทำการหา x นั่นเอง ซึ่งวิธีการหามุมหนึ่งมุมจากตัวอย่างเมื่อกี้เราเคยเรียนมาแล้วเราก็จะนำผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ หารด้วยจำนวนมุมทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดมุมนะคะเพราะว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยมเนาะก็เอาไปหารด้วยแปด ก็หารแบบตัดทอนออกมาได้เลยนะคะแปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด เก้าสิบทดไปสอง แปดอะไรได้ยี่สิบแปด แปด สี่ไม่ได้แปด สอง แปด สามนะคะได้แปด สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ทดไปสี่ แปด ห้า สี่สิบคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานี้คือขนาดหนึ่งมุมนะคะเนี่ยมุมนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่สิ่งที่เขาอยากจะทราบ เขาไม่ได้อยากทราบหนึ่งมุมเขาอยากจะทราบแค่ตรงนี้ค่ะแค่ตรงที่ x ของเราซึ่งจะเห็นว่ามันไม่เต็มมุมเห็นไหมคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะวิธีการทำนะคะ เราจะทำการลากเส้นนั่นเองลากยังไงล่ะเดี๋ยวครูจะลากให้ดู เราก็จะทำการลากเส้นจากมุมไปหามุมเนาะลากแบบนี้ให้ครบทุกมุมนะคะ จากมุมนี้ไปหามุม x จากมุมนี้ไปหามุม x จากมุมนี้ไปหามุม x ลากไปให้ครบทุกมุม ลากเสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกมุมนะคะเราจะนำหนึ่งร้อยสามสิบห้าของเรานี้ เราจะนำหนึ่งร้อยสามสิบห้าของเราก็คือหนึ่งมุม หารออกด้วยหกนะคะหารออกด้วยหกจะได้คำตอบอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสองจุดห้า มันคือมุมเล็กๆ แค่มุมนี้นะคะ ยี่สิบสองจุดห้า มุมนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า นี่มุมนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า นี่ก็เช่นกันคือ ยี่สิบสองจุดห้า มุมนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า และมุมนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า เช่นกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะหา x ออกมาได้ยังไง นักเรียนก็กลับไปดูที่โจทย์ นักเรียนจะเห็นว่า x ของเรา ดูดูดูที่ x นะคะ x ของเราเนี่ยโดนแบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม สาม ส่วน นั่นแสดงว่าเราจะนำ ยี่สิบสองจุดห้า ไปคูณด้วย สาม ไปคูณด้วย สาม ก็จะได้ค่า x ออกมาเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้า องศานั่นเองเนาะ ตัวอย่างแรกอาจจะยังไม่เข้าใจ เราไปดูกันต่อในตัวอย่างข้อที่สองกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันในข้อที่สองนะคะ อันดับแรกเนาะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ นักเรียนดูโจทย์หรือว่าดูรูปภาพที่เขาให้เรามานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า แล้วเขาอยากจะทราบมุม y ตรงนี้ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาไม่เต็มมุม ถ้าเต็มมุมจะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ อันดับแรกเหมือนเดิมเลย เราจะต้องทำการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้ให้ได้เสียก่อนเนาะ เราก็ไปหาค่ะ โดยเราจะใช้สูตรนะคะ ด้านลบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ด้านมีกี่ด้านเราก็นั่งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าด้านลบไปสองก็จะได้สามคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ อย่าลืมใส่องศานะคะ จากนั้นเราก็คิดเลขออกมา สาม คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ องศา จากนั้นนะคะ เราทราบผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้แล้ว จากนั้นในขั้นตอนที่สองของเรา เราจะทำการหามุมหนึ่งมุมเนาะ ก็คือมุมนี้ หรือว่ามุมนี้ หรือว่ามุมนี้ มุมไหนก็ได้มันเท่ากันหมดเนาะ โดยการนำขนาดของมุมที่เราหามาได้ นั่นก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วยจำนวนมุมทั้งหมดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้ามุมค่ะ ก็หารไป จากนั้นก็หารแบบตัดทอนค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ครั้ง ห้า แปด สี่สิบ ได้ออกมาหนึ่งมุมเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด องศา จะมุมไหนก็เป็น หนึ่งร้อยแปด องศา ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้ y อ่ะ เราจะทำยังไงให้ได้ y มุมทั้งมุมเนี้ย คือหนึ่งร้อยแปดองศา แต่เขาอยากจะทราบแค่มุม y มุมเดียวนะคะ วิธีการทำก็เหมือนกับตัวอย่างข้อเมื่อกี้คือการลากเส้นนะคะ จากมุมไปหามุมแบบนี้ ก็จะเห็นว่าเห็นว่าอะไรคะ มุมนี้ก็โดนแบ่งออกเป็นสามมุมนั่นเองเนาะ เมื่อแบ่งออกเป็นสามมุม เราก็จะนำหนึ่งร้อยแปดของเรานั้นไปหารสามค่ะ ไปหารสามออกมาคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สามสิบหก นั่นเอง ซึ่ง สามสิบหก ของเรานี้ ดูนะ สามสิบหก ของเรานี้ คือมุมนี้มุมเดียวเป็น สามสิบหก มุมนี้มุมเดียวเป็น สามสิบหก แล้วก็มุมนี้มุมเดียวเป็น สามสิบหก แต่พี่ y ของเราเห็นไหมคะ พี่ y ของเรา มันคือสองมุมรวมกัน นั่นแสดงว่า y ของเราก็จะได้คำตอบมาจาก สามสิบหก คูณด้วย สอง คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะยกคำตอบไปตอบใต้รูปเนาะ โดยเขียนลงไปว่า y เท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานะคะ สเต็ปการคิดก็จะมีอยู่สามสเต็ปนั่นเองเนาะ วิธีการคิดในการหาตัวไม่ทราบค่านะ ต่อไปเราไปดูกันในตัวอย่างข้อที่สามบ้าง เรามาดูตัวอย่างกันในข้อที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำ เราก็ควรจะดูโจทย์หรือว่าดูรูปที่เขาให้มาเนาะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเขาเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ซึ่งตัวไม่ทราบค่าที่เขาอยากจะทราบนั่นก็คือ n นะคะ ก็คือมุมเล็กๆมุมนี้เนาะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า n ของเรานี้เป็นมุมที่ไม่เต็มมุมเนาะ ถ้ามันเต็มมุมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหาออกมาได้ง่ายๆเนาะ แต่ตอนนี้เขาต้องการทราบแค่มุมนี้เล็กๆมุมนี้ทำยังไง อันดับแรกเลยเนาะ เราก็จะทำการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้ก่อน โดยใช้สูตรเหมือนเดิม สูตรของเราก็คือด้านลบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ เขียนบ่อยๆเนาะ จะได้จำได้เนาะ แล้วก็นำมาใช้ก็ให้มันถูกต้องนะคะ ด้านมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลบสอง ก็จะได้สี่ คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณเลขออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นักเรียนก็ไปทดในกระดาษทดนะคะ จากนั้นเมื่อเราหาผลรวมของขนาดของมุมภายในรูปนี้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการหาขนาดของมุมนี่เต็มมุมแบบนี้ให้ได้เสียก่อน ซึ่งการหาขนาดของมุมหนึ่งมุมเนี่ย เราจะนำผลรวมที่เราหามาได้เมื่อกี้ ไปหารด้วยจำนวนมุมทั้งหมด ซึ่งเป็นรูปหกเหลี่ยม ก็ต้องมีหกมุม เอาไปหารหกค่ะ เราก็จะหารแบบตัดทอนเนาะก็ท่องแม่สุคูณแม่หกได้เลยได้เลยนะคะหก หนึ่ง หก ทดไปหนึ่ง หก สอง สิบสอง หกหารศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งมุมนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาหมายความว่ามุมนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่ามุมนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ มุมนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบจะมุมไหนก็หนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเองเมื่อเราทราบหนึ่งมุมนะคะเมื่อเราทราบหนึ่งมุมมันก็คือมุมนี้ทั้งหมดเนาะ มันจะทำให้เราสามารถหามุม n เล็กๆนี้ได้นะคะโดยการลากเส้นเหมือนเดิมค่ะเราก็ทำการลากเส้นหนูตอนหนูทำหนูก็ลากเลยนะคะใช้ดินสอลากนะลูกใช้ไม้บรรทัดลากให้ตรงมุมเนาะ เมื่อเราลากแล้วเราก็จะเห็นว่ามุมนี้ที่เรากำลังจะหาเห็นไหม มันโดนแบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เห็นไหมมุมนี้มุมเดียวโดนแบ่งออกเป็นสี่ เราก็จะนำ หนึ่งมุมที่เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบไปหารด้วยสี่ หารออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับสามสิบองศา จากนั้นนะคะเราก็จะกลับไปดูโจทย์ของเราสามสิบองศาหมายถึงนี่นี่เป็นสามสิบ ตรงนี้ก็สามสิบ ตรงนี้ก็สามสิบมุมนี้ก็สามสิบทั้งสี่มุมเนี่ยรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมทีนี้เขาต้องการทราบแค่ n เอ้ยข้อนี้ไม่ต้องเอาไปคูณใดๆเลยเพราะว่าแค่ n n เดียวเนี่ยตอบได้เลยว่ามันเท่ากับสามสิบองศาเห็นไหมคะ ข้อนี้ก็ตอบ n เท่ากับ สามสิบ องศาขั้นตอนการทำเหมือนเดิมเป๊ะหนึ่งหาผลรวมของมุมภายในของรูปนี้สองไปหาหนึ่งมุมให้ได้เสียก่อนหนึ่งมุมเนี้ยได้เท่าไหร่ สามเราทำการลากเส้น ให้รู้ก่อนว่าหนึ่งมุมโดนแบ่งเป็น กี่ส่วนเนาะในรูปนี้ก็แบ่งเป็นสี่ส่วนก็เอาหนึ่งมุมไปหารด้วยสี่ก็จะได้ออกมาเป็นสามสิบ วิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันในข้อสุดท้ายค่ะก็คือข้อที่สี่เนาะตัวอย่างในข้อที่สี่นะคะข้อสุดท้ายของเราก่อนอื่นเลยเนาะเราก็จะต้องดูรูปหรือว่าดูโจทย์ที่เขาให้มา เราก็จะเห็นว่ารูปนี้เป็นรูปเก้าเหลี่ยมด้านเท่านะคะซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะทราบในข้อนี้ก็คือเขาอยากจะทราบมุม L นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า L นั้นไม่เต็มมุมเนาะถ้าเต็มมุมจะเป็นแบบนี้ แสดงว่าอันดับแรกนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำการหาก่อนอันดับแรกก็คือหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้ให้ได้เสียก่อนโดยใช้สูตรด้าน ลบสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ด้านมีกี่ด้านเมื่อกี้นับแล้วได้เก้า เก้าลบสองก็จะได้เจ็ดเนาะก็จะเป็นเจ็ด คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา คูณเลขออกมานะคะก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้เราทราบผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการหามุมเนาะแค่มุมมุมเดียวก็คือมุมนี้โดยการนำผลรวมที่เราหามาได้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หารด้วยทุกมุม มีเก้าด้านก็มีเก้ามุมก็เอาไปหารด้วยเก้านะคะ หารแบบตัดทอนครูก็ท่องแม่สุดคูณแม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทดไปสามไปทดหน้าเลขหก อ่านใหม่เป็นสามสิบหก เก้าอะไรได้สามสิบหกก็จะเป็นเก้า สี่ครั้งได้สามสิบหก ต่อไปเก้าหารศูนย์ย่อมได้ศูนย์เสมอนะคะคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบองศาซึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบองศาก็คือมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ทุกมุมเลยคือหนึ่งร้อยสี่สิบองศา เมื่อเราทราบหนึ่งมุมจะทำให้เรานั้นสามารถหา L ได้นะคะโดยการหา L ของเรานั้นขั้นตอนต่อไปก็คือทำการลากเส้นก่อน นี่ลากเส้นจากมุมมามุมจากมุมมามุมจะทำให้เราเห็นว่าในหนึ่งมุมนี้ นี่ในหนึ่งมุมนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วนก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดส่วน เราก็จะนำหนึ่งมุมของเราที่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศาเนี่ยไปหารด้วยเจ็ด ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นยี่สิบองศา นั่นหมายความว่ามุมนี้มันยี่สิบ มุมนี้ก็ยี่สิบ มุมนี้ก็ยี่สิบ มุมนี้ก็ยี่สิบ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 ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบไม่เชื่อก็ลองไปนั่งบวกดูเนาะ จากนั้น เราตอบเลยไหม เราตอบเลยไหมคะ อ่าถ้าใครตอบเลยผิดแน่นอนเนาะเรากลับไปดูโจทย์ของเราก่อนซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยเขาต้องการทราบมุม L เห็นไหมซึ่ง L ของเราเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะก็คือนี่นี่นี่ซึ่งนี่ก็คือยี่สิบนี่ก็เป็นยี่สิบและนี่ก็เป็นยี่สิบดังนั้น L ของเราจึงเป็นยี่สิบ คูณด้วยสามก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบองศานั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ L ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หก สิบ องศา วิธีการทำก็มีสามขั้นตอนหลักๆ หนึ่ง หาผลรวมของขนาดของมุมภายใน สอง หาขนาดของมุมแต่ละมุมให้ได้เสียก่อน จากนั้นก็ลากเส้นแบ่งว่าเป็นกี่ส่วน ก็นำไปหารหนึ่งมุม จากนั้นก็ย้อนกลับไปดูโจทย์ว่าเขาต้องการมุมตรงไหน มันโดนแบ่งเป็นกี่ส่วน อย่างในข้อนี้ L เนี่ยมันโดนแบ่งออกเป็นสามส่วนเห็นไหม ก็จะเอาไปคูณสาม ก็จะกลายเป็นคำตอบในข้อนี้ วิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเราไปดูการบ้านกันค่ะ การบ้านของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ สิบหก ในหน้าที่ สิบหก นี้นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งวิธีการทำนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูได้ยกไปในข้อที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม เนาะ ต่อไปหน้าที่ สิบเจ็ด ครูให้นักเรียนทำแค่ข้อ ห้า กับข้อ หก ซึ่งตัวอย่างก็ได้ยกไปแล้วเนาะ ขั้นตอนการทำก็มีอยู่ สาม สี่ ขั้นตอน นักเรียนก็ไป ดูแล้วก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ